กินเมนูอะไรนะ กินเมนูอะไรนะคะ โอ้กินอย่างรวดเร็วเลย เมนูอะไรนะนี่ลูก
อะโวคาโดแพนเค้ก
อะโวคาโดแพนเค้กนะคะ เอาให้เขาแล้วเขากินหมดแล้วค่ะสองชิ้นคนละสองชิ้นแล้วโอ้โหดูดูดูปากดูการกินโอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
มากินชิ้นนั้นให้หมดก่อนลูก
มากินชิ้นนี้ให้หมดก่อนครับ อย่าเพิ่งเอาใส่ปากมันจะใหญ่เยอะเยอะเกินไป เดี๋ยว มันจะติดคอลูก เคี้ยวให้หมดก่อนค่อยใส่นะครับนะเคี้ยวให้ใส่หมดเคี้ยวให้ใส่เอาใส่ปากแล้วก็เคี้ยวให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาใส่ให้ใหม่นะลูกโอ้ยอีหลากินเบิดเลยอีหลากินนั่นอีหลากินนั่นผลไม้เบิดก่อน แต่ว่าเพื่อนนี่กินอาหาร กินแพนเค้กเบิดก่อน แพนเค้กอะโวคาโดอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับคนทำให้กิน <laughs> วันนี้แม่วันหยุดของเขาค่ะ วันหยุดแม่เขาก็เลยทำให้กิน ถ้าอยู่กับยายยายก็จะทำอาหาร พวกใส่หมูใส่ไข่ใส่ตับใส่อะไรให้กิน แต่วันนี้เปลี่ยนเมนูมาเป็นแพนเค้กอะโวคาโด กล้วยหอม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก
ยายกินแต่บลูเบอรี่
ฮะยายกินแต่ไอ้บลูเบอรี่ <laughs> อย่าวางทิ้งนะลูกนะ อย่าวางทิ้งเอาวางเอาใส่ถาดลูกวางใส่ถาดโอ้ยบักหลาอีแม่เนี่ยอือหือ ครบห้าหมู่เลยนะคะ เนี่ย ครบห้าหมู่เลยนะวันนี้ อาหารหนูครบห้าหมู่เลย อร่อยมาก หนูแม่ทำไมไม่จับกินเหมือนน้องล่ะลูก ดูน้องกินเราดูน้องเรากินสินะอร่อยมากเลยมัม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 กินลูกกินอร่อยจังเลยครับลูกหลานอีแม่อร่อยจังเลยเนี่ยอย่าทำไม่ทำแบบนี้แหละดีพอดี อร่อยคักเลยลูกอร่อยจังเลยโอ้ให้แม่กินด้วย ให้ยายกินด้วยสิให้ยายกินด้วยสิให้ยายกินด้วยมาให้ยายกินด้วยไหมมาขอยายกินด้วยขอยายกินด้วยมาขอยายกินด้วยมา
ลุ้นลุ้นลุ้น
แล้วกินอยู่ คำใหญ่มากลูก อร่อยเหรอลูก อร่อยเหรอคะ อ้ำ มายายกินด้วย ยายกินด้วย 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 ยายขอกินกับอีหล่าด้วย มา มาใส่ปากให้ยายหน่อย ใส่ปากให้ยายหน่อย มา ใส่ปากให้ยายหน่อย อ่ะ เอามา มา มา อ้าม ไหน ไหนปากยาย นี่ นี่ปากยาย เอามาใส่ปากให้ยายหน่อย เร็วเร็ว เอาใส่ปากให้ยายหน่อย เร็วเร็ว เร็ว อุ้ย ไม่ได้กินเลย กินกับมาลินดีกว่า เอามาลิน เอายายกินด้วยลูกมา มันอร่อยจังเลยเนาะลูกเนาะ